นะ เขาใช้มอตโต้ว่าอะไรยานพาหนะทุกคันหยุดตรงทางม้าลายรถชนท้ายเพราะหยุดไม่ทันอะไรเงี้ยที่ ต้องให้เกียรติกันเหมือนเราเจอผู้อาวุโสเจอผู้บัญชาเราก็ต้องยกมือไหว้ทหารตำรวจทำความเคารพใช่ไหมนี่เป็นวัฒนธรรม นะครับ สังคมเขาเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องทางม้าลายก็เป็นประเด็นหนึ่งเขาให้เกียรติคนเดินถนน นะครับให้เกียรติคนเดินข้าม นะครับโดยมันมาจากรากฐานเนี่ยแบบแผนความคิด เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับห่วงใยตัวเองด้วย นะครับเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้น
ท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็หัวหน้าส่วนค่ะได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะกับขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันที่หน้าป้ายกิจกรรมสักครู่นะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปรณรงค์การข้ามถนนที่ได้รับจากทางสำนักงาน ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะคะบอกว่าในเขตเพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนนของผู้ที่สัญจรไปมาทางเท้าแล้วก็อยากจะให้ผู้ที่ใช้รถใช้ รถยนต์นะคะรถจักรยานยนต์เนี่ยได้เอื้อนะคะเอื้ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่หรือว่าเอื้ออาทรต่อกันในสังคมบ้านเมืองเรานะคะ ให้ทุกคนทำเป็นตัวอย่างค่ะแล้วเราก็จะสามารถ รณรงค์เรื่องเหล่านี้นะคะให้ความสำคัญตระหนักให้ความสำคัญแล้วก็ขยายผลแก่ คนในครอบครัวของเรารวมทั้งนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางมาสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในงาน ประเพณีนะคะปอยหลวง11ซึ่งจะเกิดขึ้นเริ่มในวันที่ 25 นี้นะคะจะมีกิจกรรมงานประเพณีนะคะงานวิ่งในช่วงเย็นนะคะแล้วก็งานการแสดงพิธีเปิดนะคะหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนมีการประกวดเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมประเพณีเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการร่วมการรณรงค์ในกิจกรรมวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทขนส่งจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะรวมทั้งคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ค่ะบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะประธานมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะนอกจากนี้นะคะทาง องค์กร ต่างๆนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะสถานีตำรวจภูธรแม่ฮ่องสอนและหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถก็ถือว่าเป็นคณะกรรมการร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกด้วยนะคะถือว่าเป็นความร่วมมือที่ผสาน เอาร่วมแรงร่วมใจทำให้เกิดกิจกรรมที่ดีแล้วก็รณรงค์ ท่านผู้ว่าระวังนะคะเดี๋ยวเผื่อ เราจะประเมินกิจกรรมว่าผู้คนใช้รถใช้ถนนนะคะหยุดทางม้าลายจริงหรือเปล่านะคะผู้ว่าลองพิสูจน์ดูนะคะ ท่านผู้ว่าบอกว่ามีความเป็นห่วงชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน